สองใบค่ะพี่ สองใบ200จ้า
ทีแรกกลัวครับครั้งแรกกลัวเลยมองทางโอ้ยเนินอันนี้จะขึ้นยังไง ทำยังไงอะไรเงี้ย ถ้าไปจอดกลางเนินจะออกตัวยังไงอะไรเงี้ยครับ คือมันมีเหมือนกับรุ่นก่อนๆเขาทำแผนการขับไว้ให้เราเงี้ยครับ แล้วเราก็มาเรียนรู้จากเขาเขาก็สอนเราขับแต่ว่ารถสมัยเนี้ยครับ อย่างคันเนี้ย เดี๋ยวนี้มันเทคโนโลยีมันเพิ่มขึ้นมันก็ขับง่ายขึ้นครับเพราะถ้ารถแรง มันก็ออกง่าย แล้วก็ความสามารถก็ มันคือเขาเรียกอะไร เขามีการสอนนะครับว่าจะต้องออกแบบไหนมันมีวิธีทำเทคนิคใช้เท้าเขาเรียกถ้าภาษาที่นี่เขาเรียกการไฟเท้า
อยู่ตรงกลาง
ใช่เบรกตรงกลางเราเหยียบเบรกนี้พอเราจะเร่งเราก็กดคันเร่งนิดนึงพอเราจะออกตัวนะพี่เราเหยียบคันเร่งนิดนึง
อยู่ตรงกลางเลย
อ่าฮะ
แล้วเราค่อยปล่อยเบรกปุ๊บ
ค่อยๆปล่อยแล้วก็คันเร่งเข้าไป
ใช่ครับ อย่างใช้อีซูอยู่อ่ะเครื่อง 3,000 นะวิ่งสบายเลยครับ เนินสูงสูงเกียร์3รอบ 1,700 1,800 นี่ขับนิ่มขึ้นนิ่มๆเลยครับ พูดถึงกลางวันกลางคืนกับกลางคืนผมว่าคนขับรถที่นี่ไม่รู้สึกแตกต่างนะ เพราะเราขับตามลายมันมีจุด mark ว่าขาลงต้องจอดรอรถขาขึ้นตรงไหน เราก็ตรงนั้นเหมือนเดิม ทั้งกลางวันและกลางคืน คือโดยหลักการของการขับรถที่นี่คือ รถลงต้องรอให้รถขึ้นผ่านไปก่อน ทุกโค้งทุกจุด พอรถขึ้นมันใช้แรงส่ง เราถ้าไม่จำเป็นเราก็จะไม่เบรก รถลงต้องเบรกก่อน ผมว่ามันก็ใช้ได้นะกับการว่าเรารู้ใจกัน คือจังหวะ คือเรารู้จังหวะกันทั้งหมดไง คือเหมือนลงเนี่ยจังหวะ คือรถขึ้นมาขนาดนี้เราสามารถลงได้พอหรือไม่อะไรเงี้ย เราจะอ่านจังหวะกันถูก
นี่เดินมาแป๊บเดียวเหนื่อยจ้ะ
ใกล้ถึงหรือยัง
ยัง
ที่ เจรจาวาทีนกสาริกามีตัวตนนะโยมนะไม่ใช่หนึ่งหลอดไฟ
แต่ก่อนที่เราจะถึงเนี่ยระหว่างทางมันก็จะเหนื่อยหน่อย ไปชนคนเดี๋ยวชน
ไป
อีกไกลไหมจ๊ะคุณพี่
อีกครึ่งหนึ่ง
อีกครึ่งอุ้ย ไปอีกครึ่งนึงแล้ว
อันนี้ถือว่าเดินสบายเยอะ
ครับ
ถือว่าเดินสบายเยอะ
เมื่อก่อนลำบากใช่ไหมคุณพี่มากี่ครั้งแล้วอ่ะ อ๋อเก่งจังเลยอ่ะครับ นี่มาครั้งแรกเลย หอบแล้วหอบแล้ว ระหว่างทางเราก็เจอกับพี่ไฮอาภพรนะคะ มา 7 ปีแล้ว อีจันมาครั้งแรกคิดว่า
จันมาครั้งแรก
ครั้งแรกของอีจัน ลุยเราจะถึงแบบหน้าสวยๆเพราะขึ้นไปพวกเราจะมีบุญเลยนะดีเลย
ดอกไม้ ธูปเทียนทอง ชรนินจินดา จตุปัจจัย ถวายต่อรอยพระพุทธบาท ขององค์
จะบอกว่าแต่ละปีเนี่ยก็จะมีพิธีการเปิดเขาคิชฌกูฏเนี่ยเพื่อให้เหล่าพุทธศาสนิกชน
มาขึ้นมาสักการะ
เหล่าชาวพุทธเนี่ย ขึ้นมาสักการะรอยพระพุทธบาทอย่างที่เราบอกว่าแต่ละคนเนี่ยจะมีพรเพื่อที่ขึ้นมาขอ
รอยพระพุทธบาท ขอได้หนึ่งข้อ
ได้หนึ่งข้อ
สมเด็จพระศาสดา
บนยอดเขาคิชฌกูฏนี้
บนยอดเขา
ในการ
บางคนมาเขาบอกว่าที่นี่ขับรถกันมั่วน่ากลัวจังเลย
เออเออ
ครับผมเจอมาเยอะครับ
ซ้ายบ้างขวาบ้าง
ครับขับกันมั่วอะไรอยากจะขับตรงไหนก็ขับ
แต่ที่จริงมันคือการวางแผนเนาะ
ครับมันเป็นการวางแผนครับผมมันจะมีโค้งทั้งลงซ้ายและลงขวา
ครับ
ถ้าโค้งหักศอกมากๆเราจะต้องลงในของโค้งด้านในของโค้งเนี่ยเราต้องลงด้านใน
ลง ลงด้านใน
ครับผมรถขาขึ้นจะขึ้นด้านนอก โค้งนี้เป็นโค้งขวา
ครับเรามาอยู่ชิดขวา
เราต้องชิดขวาคือมันเป็นโค้งด้านใน
อ่าฮะแต่คนที่ขึ้นมาเขาจะออกซ้ายไป
ครับผม ในอย่างคืออันนี้เป็นโค้งซ้ายเราก็ต้องชิดด้านใน
ครับ
จากอยู่เลนขวาเมื่อกี้ก็สลับเข้าซ้ายเลยอย่างเงี้ย ใช่ครับผมสลับเข้าซ้ายเลยครับกติกาง่ายๆก็คือว่า
อ๋อ
ลงใน ขึ้นด้านนอก
อือฮึ
ของทุกโค้งนะครับ
ครับ ถึงแล้ว
ใครที่อยากมาเขาคิชฌกูฏมาทำบุญ
หนึ่งวันนะคือออกมาตอนเช้าขึ้นบ่ายสองลงมาถึงตอน่นี้ก็ประมาณ5-6
ใช
โมง
ใช่
ก็ใช้เวลาหนึ่งวันอย่างคุ้มค่า
ซึ่งจริงๆอ่ะเราใช้เวลาเดินเร็วแหละแต่ว่าเราอยู่ข้างบนเพราะว่าจะรับลมรับบรรยากาศด้วยนะถ่ายรูปเช็คอิน
ใช่ มันเป็นบรรยากาศที่ดีมาก
ทุกอย่างเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้ว ใช่มันเลิศมากยังไงก็สำหรับใครที่อยากจะมาสักการะนมัสการรอยพระพุทธบาทเนาะที่เขาคิชฌกูฏจังหวัดจันทบุรียังไงตรวจเช็คในเรื่องของสภาพอากาศ
อ่ะ เขาคิชฌกูฏ อ่า
ซื้อของฝากกับกรุงเทพหรือกลับบ้านไปฝากคนที่บ้านช่วงนี้ก็หน้าทุเรียนเนาะ
เอาห่อหมกไปฝากป้าป้าป้าเอาห่อ
ไม่ใช่เอาทุเรียนไปฝากป้า
อ๋อคุณป้าป้า
อะไร การขึ้นไปสักการะรอยพระพุทธบาทบนเขาคิชฌกูฏจังหวัดจันทบุรีในครั้งนี้ต้องขอขอบคุณพี่ๆคนขับทั้งสองคนมากๆที่มาพร้อมพาหนะคู่ใจปิกอัพขับเคลื่อน4ล้ออีซูซุที่พาเราขึ้นและลงเขาผ่านเส้นทางโหดๆที่ขับสลับเลนกันไปมาซึ่งถือว่าเป็นที่เดียวในประเทศไทยได้อย่างปลอดภัยแถมยังได้ความรู้เกี่ยวกับเทคนิคการขับรถการวางแผนและการจัดระบบขนส่งของที่นี่เพื่อที่จะพาพุทธศาสนิกชนขึ้นไปสักการะรอยพระพุทธบาทได้อย่างสะดวกและปลอดภัยในทุกๆปียอดเยี่ยมจริงๆจ้า